ชาวปทุมรัฐที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสนี้นะครับ พี่น้องมาละคนหน่อยคนรอคนหลอดวะนะในโอกาสนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องครับ ผู้ที่มากะนะครับเต็มเต็มวันนี้คือทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยนะครับเฝ้าอยากล้ำพะนะ เฝ้าอยากล้ำเพื่ออะไรมาห่วย พอกำนันเฮากับทีมงานผู้นำเฮาปักขึ้นเวทีเฝ้าเปิด พี่น้องที่บ่ได้เสียจังหวะเสียโอกาสในโอกาสนี้ ขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการวัดปทุมครับพ่อผู้ใหญ่ ทั้งสี่หมู่บ้านเรียนเชิญเรียนเชิญคุณพ่อกำนันสามารถจันโสภานะครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองพระขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับผู้นำนะครับพี่น้องครับมีอยู่เท่านี้ครับพี่น้องนี่คือผู้นำเฮานะครับพ่อกำนันสามารถจันโสภา พ่อผู้ใหญ่ชอบนะครับ ประทุมสา พ่อผู้ใหญ่สุพรรณนะครับ ตราปราบ แม่ผู้ใหญ่ทัศนี แม่ผู้ใหญ่หนูเพชรทั้งสี่ห้าท่านนี้นี่คือตัวแทนทีมงานนะครับคณะกรรมการวัดสัพปทุมเฮาในโอกาสนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เมื่อแนะนำนะครับผู้นำแล้วเสียพี่น้องเสียอกเสียใจครับหมอลำมาหน่อยมาหลายโบเกียวครับพี่น้องครับได้ฟังลำดีแท้ในโอกาสนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการเปิดงานเปิดการแสดงของทีมงานสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะระเบียบวาทะศิลป์ในค่ำคืนนี้ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านคุณพ่อสามารถจันโสภาได้พบปะพี่น้องพูดคุยกับพี่น้องหลังจากนั้นก็กล่าวเปิดงานการแสดงของทีมงานการแสดงสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนคณะระเบียบวาทศิลป์สู่สายหูสายตาพี่น้องณโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
ขอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปทุมรัฐทุกท่านนะครับ ซึ่งสิมีงานมือนี้ได้ เนื่องจากบุญบารมีของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่พระครูปทุมสโรภาสเพิ่นเป็นผู้สร้าง อำเภอปทุมรัฐ ผ้าญาติผ้าโยมเพิ่นสร้างสร้างตั้งปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ได้ประกาศแต่งตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาเป็นจริงอำเภอปทุมรัฐนะครับ ยี่สิบแปดพฤษภาสองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเป็นการล่ำลึก ถึงพระคุณของพระครูปทุมสโรภาสหรือหลวงปู่เฮาบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นลูกหลานในอำเภอปทุมรัฐบ้านข้างเคียง ตั้งแตะกอนอำเภอปทุมรัฐ ของเฮานี่มีแค่ตำบลเดียวแต่ตำบลบัวแดงขึ้นอยู่กับ เกษตรวิสัยตำบลน้ำอ้อมนะครับเป็นตำบลบัวแดงขึ้นอยู่กับตำบลน้ำอ้อมแค่นั้น หลวงพ่อของเฮานี่เพิ่นผ้า ญาติผ้าโยม เลื่อยไม้ สร้างที่ว่าการอำเภอสร้างหอประชุมหอสร้างสถานีตำรวจภูธร ที่ดินเพิ่นจับจองให้เบิดทุกหม่อง ที่เป็นส่วนราชการนะครับเพราะว่าสิเป็นโรงพยาบาลเทศบาลสถานีตำรวจที่ว่าการอันนี้คือบุญคุณที่เฮาต้องรำลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ มาหอดทุกมือนี่นะครับจัดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเพราะว่าผู้ใดสิมาเป็นผู้นำ ในหมู่บ้านในตำบลบัวแดง สิจัด งานนมัสการหลวงปู่พระครูปทุมสโรภาสและ งานบุญบั้งไฟปีนี้เป็นปีที่สี่สิบเจ็ด เป็นปีที่สี่สิบเจ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วหลังจากเปิดงานแล้ว พ่อแม่พี่น้องสิเห็นผุประมาณห้าสิบนัดนะครับ เพิ่นผู้ซื้อปุซื้อผุมาเนี่ย เพิ่นไปบนบานศาลกล่าวให้ลูกให้หลานได้มีงานมีการเฮ็ด ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งผู้ยืนอยู่นี่ก็ได้ออกน้ำเพิ่นคือกัน จากน้อยพ่อแม่พี่น้องสิได้เบิ้งผุประมาณ ห้าสิบดวงนะครับห้าสิบนัด จุด อยู่กลางสะพาน หยุดอยู่กลางสะพานนะครับอันนี้คือความเป็นไปเป็นมาของเป็นหยัง อำเภอปทุมรัฐ จังข่อยต้องมีงาน วันที่หนึ่งสองสามมิถุนาของทุกปี มันเป็นค่ายก็ว่าวันมรณภาพของหลวงปู่พระครูปทุมสโรภาส เพิ่นเป็นพระผู้สร้างอำเภอปทุมรัฐดังนั้นพ่อแม่พี่น้องของเฮา มามื้อนี้ก็ด้วยมาด้วยบุญบารมีของเพิ่นนะครับที่มีงานมื้อนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องของเฮานี่สิได้ฟังหมอลำ อย่าง มวลบ่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ปลอดภัยลูกๆหลานๆของเฮาขันอยากฟ้อนอยากมวนก็อย่ามากวนนี่พ่อให้แม่ผู้เพิ่นอยู่ ด้านหน้าเวทีก็ไปฟ้อนไปมวนอยู่ด้านข้าง มวนกับมวนพอประมาณอย่าให้มีเรื่องมีเล่ากันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ต่างๆทางกำนันได้หามาดูแลความสงบเรียบร้อย บ่ว่าสิเป็นนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบ บ่ว่าสิในสังกะสีหรือนอกสังกะสีเฮารับรองความปลอดภัยให้พ่อแม่พี่น้องเต็มที่นะครับก็คงมีกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้สุดท้าย งานนี้สิยิ่งใหญ่ไปบ่ได้ ถ้าขาดผู้นำทั้งสี่หาท่านอยู่นี่บ่ว่าสิเป็นท่านผู้ใหญ่สุพรรณตาปราบ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ท่านผู้ใหญ่ชอบปทุมสา ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง ท่านผู้ใหญ่ หนูเพชรปฏิเส ท่านผู้ใหญ่ หมู่เจ็ดนะบ้านนาขามหมู่เจ็ดท่านผู้ใหญ่ทัศนีประทังผู้ใหญ่บ้าน บ้านบัวแดงหมู่ที่หนึ่งนะครับเป็นทีมงานเป็นหัวใจในการจัดงานในครั้งนี้สุดท้าย งานที่ราบรื่นได้เกิดจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการมาฟังมหรสพ ที่สิบ่ให้เกิดเรื่องเกิดเล่านะครับ ก็ขอใส่เวลานี้กับพ่อแม่พี่น้องเปิดงานการแสดงงานนมัสการหลวงปู่พระครูปทุมสโลภาสและงานบุญบั้งไฟณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ